เรื่องความวุ่นวายที่ปราสาทเมื่อวานนะคะ มีการรายงานเรื่องของเหตุการณ์ความวุ่นวายที่ปราสาทตาเมือน
ก็เป็นเรื่องที่ เราก็ไม่อยากให้เกิดนะครับ ก็ทราบว่ามีการยั่วยุนะครับอะไรที่เกิดขึ้นนะครับเราก็ได้พยายามที่จะสั่งการแล้วว่าให้ระมัดระวังอดทนอดกลั้นให้มากที่สุดนะครับแล้วก็พยายามที่จะป้องกันให้เกิดขึ้นอีกแต่ว่าก็ต้องคอยระวังเพราะทางกัมพูชาก็ ใช้ กลวิธีแบบนี้ในการที่จะทำให้เกิดความ ปะทะกันหรือเกิดความรุนแรงขึ้นซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะถูกนำไปใช้ในระหว่างประเทศได้นะครับก็ เราพยายามจะได้คุยกันซึ่งกำลังพลเราส่วนใหญ่เข้าใจแต่นี่มันก็จะมีประชาชน นะครับมีบางส่วน นะครับก็ กำลังดูอยู่ว่าการที่มีประชาชนเราเข้าไปนั้นก็ต้องเคลียร์เรื่องที่ต้องอดทนอดกลั้นนะครับไม่ใช้กำลังในการแก้ปัญหา ก็พยายาม ทำให้มันดีที่สุดแล้วก็ไม่ให้ถูกกล่าวหาได้ว่า หาว่าเราไปทำให้เกิดความรุนแรงเพื่อจะเอาที่ดินกลับมานะ
ยังไม่ถึงขั้นต้องปิด ชั่วคราวใช่ไหมคะปราสาท
มันปิดอยู่แล้วนี่ตอนนี้มันปิดอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ผ่อนปรนสำหรับการขึ้นแล้วก็เฉพาะบางจุดตรงนั้นมันห่างไกลจากที่เนี่ยเพราะนั้นเราก็ไม่ใช่เราปิดอยู่แล้วเราก็ได้มีมาตรการในการ ป้องปรามอยู่แล้วนะครับแล้วก็เปิดบางส่วนปิดบางส่วนนะครับก็ต้องดูเป็นที่ที่ไปแล้วก็เป็นอำนาจในการควบคุมดูแลของแม่ทัพภาคที่2อยู่แล้ว
กังวลไหมคะว่ามันจะมี
ต้องมอนิเตอร์อย่าง
เขาเรียกเหมือนเหตุการณ์ซ้ำรอยเพราะว่าพอกัมพูชายั่วยุมาแต่อย่างล่าสุดครั้งก่อนก็มีอดีตทหารพรานของไทยก็ไปชกหน้าทหารกัมพูชา
ก็เนี่ยครับก็เป็นเรื่องที่เราต้องพยายามนะครับอย่า ปลุกความเกลียดชังเพราะสิ่งที่เราห่วงใยก็คือการปะทะกันแล้วมันจะเลยเถิดไปถึงการทำสงครามไม่ว่าเป็นสงครามขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับเหมือนกับเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นห่วงโดยเฉพาะยิ่งประชาชนชาวไทยที่อยู่ชายแดน แล้วก็โดยเฉพาะพี่น้องทหารเนี่ยถ้ามันเกิดกระทบขึ้นมาก็ไม่ดีเราเองเราไม่พอใจ รัฐบาลไม่พอใจ ประเทศกัมพูชาอย่างมากอยู่แล้วแล้วก็ขณะนี้ในแง่การดำเนินการทางการทูตเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศก็ได้ดำเนินการในแต่ละขั้นตอนมีการพิจารณามีการเรียกทูตกลับอะไรต่างๆนี้อยู่แล้วนะครับอันนั้นก็เป็นมาตรการที่รุนแรงที่สุดในทางการทูตนะครับ เพราะนั้นตรงนี้อยากให้ทำไปแต่ว่าอย่าไปตกอยู่ในกระบวนการหรือเกมของเขานะครับแล้วก็ผมว่าอย่าไป ฟังหรือไปเชื่อถือคุณฮุนเซนมาก เพราะว่าเขาเองไม่เฉพาะในประเทศไทยในต่างประเทศก็ไม่มีเครดิตอะไรเลย ในการประชุมนานาชาติในช่วงที่ผ่านมานะครับ ได้รับรายงานจากกระทรวงต่างประเทศว่า ก็ไม่มีการหยิบยกเรื่องกัมพูชาเรื่องอะไรมาเลย เพราะฉะนั้นต่างประเทศเขาไม่ได้สนใจเรื่องนี้ โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มภาคีต่างๆ ที่เขาประชุมเนี่ยไม่มีเรื่องนี้เข้าไปอยู่วาระเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าเขาก็ไม่ได้เชื่อถืออะไรก็ตามที่ นายฮุนเซนได้พูดมา เพราะนายฮุนเซนเองจริงๆก็ไม่ใช่ผู้นำประเทศกัมพูชาในทางการนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณฮุนมาเน็ตนะครับ เพราะฉะนั้น นายฮุนเซนก็เป็นเพียงแค่คนคนหนึ่งนะครับ ซึ่งไปมีตำแหน่งในประธานวุฒิสภานะครับ แล้วก็ไม่ได้มีอำนาจในการมาเจรจามาพูดคุยเรื่องนี้นะ ผมคิดว่าท่านแสดงตัว แต่ว่านั่นเป็นเรื่องในประเทศเขาต้องไปจัดการว่าตกลงใครกันแน่ที่เป็นผู้นำตัวจริง เพราะนั้นเราคุยเรายึดหลักกฎหมายระหว่างประเทศ เราคุยกับเฉพาะคุณฮุนมาเน็ต คุณฮุนเซนเนี่ยเราถือว่าเป็นคนรอบข้างที่มีอิทธิพลจริงนะครับ อยากจะแก้ปัญหา แต่ว่าถึงเวลาที่สุดแล้วก็ไม่ใช่คนที่จะสามารถสรุปอะไรได้ เว้นแต่เข้าไปใช้อิทธิพลในการที่จะคุยกับนายกของประเทศเขา เพราะฉะนั้นผมอยากให้พี่น้องประชาชนมีความอดทนอดกลั้นนะครับ เรากำลังจัดการปัญหานี้อย่างดีที่สุดเพื่อไม่ให้ประเทศไทย เสียประโยชน์นะครับ เพราะถึงว่าเราคำนึงว่าอันนี้เป็นอธิปไตยของประเทศซึ่งเราไม่อาจยอมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับใครอย่างไร หรือเป็นความสัมพันธ์อะไรที่จะ มาพูดคุยมาเอาประโยชน์เนี่ยรัฐบาลไทยโดยเฉพาะรัฐบาลชุดนี้เราไม่มีเปิดโอกาสให้ทำอย่างนั้นได้ แล้วเราจะจัดการอย่างเต็มที่ถ้าหากมีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้น